สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋มีรถเก๋งสวยๆ ประหยัดประหยัดมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมอีกแล้วนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งรถยนต์ไว้ใช้งานในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจจับจองกันด่วนนะคะ เจ้ารถเก๋งคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเขามีความสวยเก๋แล้วก็มีความสปอร์ตสปอร์ตในตัวนะคะ หรูหรามากค่ะ นั่นก็คือเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง รุ่นสปอร์ตนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ราคาพิเศษสุดๆเลยค่ะลูกค้า คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้เราไม่ขายเราขายที่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ส่วนลดไปเลยค่ะ สองหมื่น บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานโทรหาเก๋ด่วนเลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม รถคันนี้บอกได้เลยว่าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงจริงๆค่ะ เพราะรถวิ่งไปแค่ สี่พัน สี่พัน กิโลเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยแล้ววิ่งไปแค่วันละ สิบสาม กิโลนะคะ มากันค่ะ เดี๋ยวเก๋จะพาไปดูในส่วนของตัวรถกันนะคะ เราจะเริ่มกันที่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ ด้านหน้าของรถตัวนี้ โคมไฟด้านหน้านะคะ จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ เป็นโคมไฟแบบ Multi Reflector นะคะ ยังสวยๆ ใสๆ สมบูรณ์แบบทุกอย่างค่ะ กระจังหน้ายังสวยๆ แบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยการชนหนักอะไรมาเลยนะคะ รถยังใหม่ๆทุกอย่างเลยค่ะ กันชนก็ยังสมบูรณ์แบบนะคะ จะเป็นแบบสีดำแบบนี้เลย สวยๆ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างยังสมบูรณ์แบบเหมือนรถได้ได้รถใหม่ป้ายแดงจริงๆค่ะ ตัวกระโปรงรถก็ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆ ไม่มีรอยบุกรอยบุ๋มอะไรนะคะ ตัวเหลี่ยมตรงนี้ข้างๆยังสันคมเหลี่ยมๆอย่างนี้เลย ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของล้อ ล้อตรงนี้ได้เป็นล้อแม็กทูโทนนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ เดิมๆแบบนี้เลย ตัวยางก็ใช้ได้นานๆนะคะ ดอกยางยังลึกๆ สะพานยางยังลึกๆอยู่นะคะ ตัวไฟเลี้ยวจะได้ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ ถัดไปนะคะจะไปดูในส่วนของกระจกข้าง กระจกข้างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้นะคะ จะมีตัวด้านด้านล่างที่จะเป็นแถบดำนิดนึงค่ะ รถคันนี้นะคะ ติดฟิล์มมารอบคันให้แล้ว ติดฟิล์มมารอบคัน หกสิบ นะคะ เป็นฟิล์มเดิมกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มีติดกันสาดไว้ให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตรงนี้ แผงข้างประตูเป็นสีดำนะคะ สลับกับสีน้ำตาล ถือว่าสวยลงตัวมากๆค่ะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตมือจับเป็นสีดำนะคะ ตัวเปิดล็อกกระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ มีที่วางแก้วให้ซอกตรงนี้นะคะ ก็ยังสมบูรณ์แบบน็อตทุกตัวไม่โดนขันโดนไขใดๆนะคะ ทุกอย่างยังสมบูรณ์แบบครบครบทุกอย่างเลยค่ะ เดิมๆโรงงานเลยนะคะ ถัดมานะคะ เบาะตรงนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ยังใช้งานได้น้อยมากเลย รถไม่เคยใช้งานมาหนักค่ะ เพราะว่ารถวิ่งไปแค่ สี่พัน กิโลเองนะคะ ส่วนตรงเสา บี ตรงนี้น็อตทุกตัวก็ไม่โดนขันโดนไขใดๆเลยนะคะ เราไปดูกันต่อนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังเปิดออกมาแบบนี้แผงประตูข้างเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำแล้วก็สลับกับสีน้ำตาลนะคะ ยังหรูหราเลย มีที่วางแก้วมีชุดลำโพงให้เหมือนเดิมนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางมากค่ะ ได้เป็นเบาะแบบสามหมอนนะคะ ทุกอย่างยังสมบูรณ์ใช้งานมาน้อยจริงๆค่ะ รถคันนี้เหมือนไม่ได้ใช้เลยแหละ เพราะรถวิ่งไปแค่ สี่พัน กิโลลูกค้า เจ้าของเดิมใช้น้อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวถัดค่ะเราจะไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะ ด้านหลังของตัวรถคันนี้ไฟเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ ยังใสๆสวยๆแบบนี้เลย ยังเดิมๆจากโรงงานนะคะ ยังใช้งานได้ปกติโลโก้ Toyota ก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ คันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะ เพราะว่าได้ส่วนลดตั้ง สองหมื่น นะคะลูกค้า ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขายเราขายที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพด้วย แล้วก็ออกรถง่ายอนุมัติไว รับรถทันใจต้องซื้อรถที่เพชรยนต์เท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราจะมีไฟแนนซ์เซ็นให้กันถึงหน้าบ้านกันเลย ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น ซื้อรถกับทางเพชรยนต์มั่นใจได้เลยค่ะ ว่ารถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำ ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง ไม่เคยกลับสีเล่มทะเบียนยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่างค่ะ แล้วรถสวยเดิมๆจากโรงงานแน่นอนค่ะ เดี๋ยวถัดไปเราจะไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ห้องเก็บสัมภาระถือว่ากว้างขวางมากค่ะ ใส่สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้เลยตั้งสองใบแล้วใส่ของได้อีกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานสำหรับการเดินทางใกล้ไกลในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้แนะนำคันนี้เลยค่ะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เราจะไปดูกันต่อเลย ในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ซีลซิลิโคนต่างๆน็อตทุกตัวไม่โดนขันโดนไขใดๆนะคะ ทุกอย่างยังเดิมๆแน่นอนค่ะ ถัดไปนะคะเราจะไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อนะคะ แผงประตูข้างก็เป็นสีดำแล้วก็สลับกับสีน้ำตาลเช่นกันค่ะ มีที่วางแก้วมีชุดลำโพงให้ครบเลย ตัวเบาะต่างๆ ห้องผู้โดยสารก็ใช้งานมาน้อยมาก กระจกด้านหลังเราไล่ฝ้ามาให้แล้วนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ ถือว่ากว้างขวางสะอาดสะอ้านค่ะสำหรับเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหานี่โทรหาเก๋ด่วนเลยนะ รถคันนี้ถือว่าเป็นเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยแหละ แต่ว่าราคาสุดคุ้มจริงๆค่ะ เราไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องผู้คนขับนะคะ แผงประตูข้างตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ เป็นสีดำสลับกับสีน้ำตาล ตัวเปิดล็อกกระจกต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ มีช่องวางแก้ว มีชุดลำโพงให้ ถือว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างค่ะ ด้านในนะคะ ตัวเบาะผ้าต่างๆ ใช้งานมาน้อยมากค่ะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัวปรับเบาะจะเป็นแบบหกทิศทางนะคะ ปรับมือยกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวส่วนถัดไปเราจะไปดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของคันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ ถือว่าเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถสั่งการต่างๆได้ที่พวงมาลัยได้เลย ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีปุ่มเอ่อล็อกต่างๆนะคะ แบบไฟฟ้า แล้วก็จะมีที่วางแก้วแค่กดตรงนี้ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่วางแก้วให้ คอนโซลด้านหน้าตรงนี้ถือว่าสะอาดสะอ้านมากค่ะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆเลย ด้านข้างห้องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่วางแก้วเช่นกันค่ะ ของฝั่งผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้จะเป็นเก๊ะวางเอกสารต่างๆนะคะ มีสำเนารถ มีเล่มทะเบียนต่างๆค่ะ ส่วนจอตรงนี้นะคะ จะเป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ แปด นิ้ว สามารถรองรับ Apple แล้วก็สามารถรองรับของ Android ได้นะคะ ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบนี้นะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างค่ะ มือเบรกก็จะเป็นแบบมือยก มีช่องวางของให้ตรงคอนโซลด้านตรงกลางนะคะ ถือว่ารถคันนี้หรูหรามากค่ะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตเหมาะมากค่ะ เหมาะมากกับวัยรุ่นหรือวัยทำงานต่างๆนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานบอกได้เลยว่ารถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ สี่ สูบ กำลังสูงสุด เก้าสิบสี่ แรงม้า ถือว่าประหยัดน้ำมันค่ะ ประหยัดน้ำมันสูงสุดที่ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ซูเปอร์ ซี วี ที ไอ นะคะ ถือว่าประหยัดมากๆ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายคล่องแคล่วแน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่รีบโทรหาเก๋ด่วนเลยนะคะ มาดูกันต่อที่ซีลซิลิโคนด้านบนตรงนี้นะคะ ของฝากระโปรงหน้าทุกอย่างยังเดิมๆจากโรงงานนะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ รถคันนี้ใช้งานมาน้อยมาก ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ทุกอย่างยังเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ เก๋แนะนำเลยว่ารถคันนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ ซื้อรถกับทางบริษัทเพชรยนต์บอกได้เลยว่ารถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมา ไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง ไม่เคยเปลี่ยนสี เล่มทะเบียนยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของเราตอนนี้เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น ออกรถได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทเกษตรกรผู้รับเหมาก่อสร้างพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ สามารถโทรมาปรึกษาเคสกับเราได้นะคะ เรามีถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ สำหรับเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะคะ ราคาพิเศษสุดๆ แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รีบจับจองกันด่วนเลย สุดท้ายนี้นะคะสำหรับท่านใด สนใจรีบโทรหาเก๋ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม นะคะ สามารถเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ค่ะ และรถคันถัดไปนะคะ จะเป็นคันไหนรุ่นไหนฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ